การเปิด store ของเราเนี่ยก็หมายถึงว่าแบบจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยเรามี store อยู่ประมาณ5 store หลังจากโควิดเนี่ยเราก็ปิดไปหมดเลยแล้วก็ไปขายของออนไลน์ธุรกิจปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นจาก B2C เป็น B2B ขายของที่มันเป็นก้อนใหญ่มากขึ้นขายทีละตัว2ตัวขายเป็น 3,000 ตัว 5,000 ตัวหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำคอลเลกชันอะไรที่เหมาะสมออกมาให้กับลูกค้าที่เป็น fan base เราเลยการเปิด store ในรอบนี้ของเราเนี่ยก็คือเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในเชิงของว่าให้เขาได้รับประสบการณ์จากแบรนด์ที่ดีขึ้นได้รู้ว่าเรามีความคิดยังไงได้รู้ว่าเรามีความเชื่อยังไงได้รู้ว่าเรามีการนำส่งในส่วนต่างๆของดีไซน์ยังไงมีการทำงานหลังบ้านยังไงบ้างมีความพิถีพิถันมีระบบระเบียบในการทำงานยังไงไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์หรือการ create ในสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะเป็นสื่อเป็นสะพานระหว่าง fan base ของเราเองกับตัวของแบรนด์ ซึ่งผมมั่นใจว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับลูกค้าครับ จริงเราหาทำเลอยู่นานมาก location อยู่นานมากแต่ว่าในโซนนี้ซึ่งเป็นโซนหัวใจของสินค้า outlet ในประเทศไทยด้วยเหมือนกันเนี่ยมันยังคงไม่ว่างเราก็คงรอครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อให้ได้พื้นที่ที่มันเหมาะสมแล้วก็พอได้พื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ยเราก็ไม่ลังเลเลยที่จะตั้งช็อปบริเวณนี้เนื่องจากเราเป็นคนที่นี่เราเป็นคนเมืองทองออฟฟิศเราอยู่ที่นี่พนักงานต่างๆเราใช้ชีวิตอยู่ที่นี่หมดเพราะฉะนั้นถ้าจะเปิดที่แรกต้องเป็นเมืองทองครับ ถ้าจะให้พูดย้อนกลับไปนะเมื่อก่อนเนี่ยคนเนี่ยก็จะคิดว่าเราเป็นแบบแบรนด์ที่เป็นสปอร์ตแฟชั่น แบรนด์ที่โอเคมีแฟชั่นนำแล้วก็มีกลิ่นอายของความเป็นสปอร์ตเราใช้เวลาในการที่จะปรับเปลี่ยนมุมมองของ fanbase ทุกท่านหรือลูกค้าทุกท่านต่อเราเนี่ยในส่วนนี้ให้มันเป็นแบรนด์กีฬา pure ๆเนี่ยอยู่ประมาณสักพักใหญ่ 3-4 ปีเราพยายามอย่างหนักมากเพื่อที่จะให้ทุกคนมองเห็นว่าเราเป็นแบรนด์กีฬาเพราะเราต้องการที่จะเป็นแบรนด์กีฬานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เราใช้เวลาในการพัฒนาตรงนั้นไปมีโควิดด้วยมีอะไรด้วยต่างๆนานาใช่ไหมครับ เราได้รับมันมาแล้วทุกคนเชื่อยึดมั่นของเราว่าเป็นในส่วนของแบรนด์กีฬา พอมันเป็นแบรนด์กีฬาเสร็จปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าตัวแบรนด์กีฬาเนี่ยมันหนีออกจาก street fashion ไม่ออกมันออกจากตัวของแฟชั่นที่มันเป็นตัวพื้นฐานไม่ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องกลับมาทำตัวของแฟชั่นด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ออกช็อปนี้เกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะ ดันตัวของคอลเลกชันมากขึ้นอย่างคอลเลกชันของตัวที่เราออกมาไม่จะกับตัวของคุณเฮดเอกเองที่เป็นคอลเลกชันแรกที่เราเป็นการ collab ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีโอกาสในการ collab เยอะมากกับดีไซเนอร์ที่มีชื่อเสียงแต่เรายังคงเว้นเพื่อที่จะต้องการที่จะให้ตัวแบรนด์เนี่ยเราเป็นแบรนด์กีฬาจริงๆก่อน หลังจากที่เรามั่นใจแล้วว่าเฮ้ยฉันนี่แหละคือแบรนด์กีฬามุมมองต่อทิศทางต่อคนข้างนอกที่มีต่อเราเป็นแบรนด์กีฬาแล้วเนี่ยหลังนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยโอเคหลังจากนั้นเรามาดูกันว่าเราจะออกคอลเลกชันสนุกสนุกยังไงได้บ้างมีสีสันยังไงได้บ้างกับดีไซเนอร์หลายๆท่านซึ่งเราเตรียมดีไซเนอร์ไว้อีกเต็มเลยสำหรับการที่จะ collab ในลักษณะนี้มีอะไรที่เป็นความสดใหม่ออกมาให้กับลูกค้าของเรามีอะไรที่เป็นความตื่นเต้นออกมาให้กับ Sport Society ในเมืองไทยครับ หลังจากที่ผ่านมาหลังจากตัวรูปแบบธุรกิจมันเปลี่ยนเรากระโดดเข้าไป ในตัวของกีฬาฟุตบอลค่อนข้างเยอะในปีที่แล้วเนี่ยเราเป็นทีมแบรนด์กีฬาที่สนับสนุนไทยลีกมากที่สุดในลีกปีนี้ก็น้อยลงมาหน่อยถามว่าทำไมถึงเป็นลักษณะนั้นเนื่องด้วยจากว่าเราก็ต้องการที่จะอยู่กับใช้คำว่าอะไรอะฐานที่มันค่อนข้างมั่นคงแล้วก็เติบโตไปอย่างมั่นคงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเยอะบางทีเราอาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงแล้วก็ต้องการให้มีบริการที่ดีกับทีมต่างๆเพราะฉะนั้น เราอยู่กับกีฬาฟุตบอลค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยจริงๆเนี่ยเรามีนักกีฬาเทนนิสที่เต็มไปหมดเลยระดับชาติเนี่ยอยู่กับเราเรามีนักวิ่ง4 คูณ 100นี่เป็นของเราเกือบหมดเลยแล้วกีฬาประเภทอื่นๆอีกมากมายเหมือนจะเป็นนักเต้นนักวิ่งฟิตเนสโยคะต่างๆนานาแต่ในช่วงหลังเนี่ยหลังจากที่มันเป็นฟุตบอล ก็ว่ากันไปแต่หลังจากนี้เนี่ยหลังจากที่สร้างช็อปเนี่ยแน่นอนว่าเรามีความต้องการที่จะ สร้างคอลเลกชันเหล่านี้เพิ่มขึ้นซึ่งในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยเราจะเห็น คอลเลกชันที่เป็น running นะครับ VRS ของเราเป็นคอลเลกชัน running ที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นตัว Gym and Fitness ที่จะกลับมาเพื่อที่จะ บริการกับลูกค้าที่เป็นกลุ่มของ Fitness แล้วก็ Gym มากขึ้นรวมถึงเรามี plan ที่จะจัดการแข่งขันบาสเกตบอลต่างๆไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอล 3-3 ในกีฬาบาสเกตบอลเราอาจจะมีทีมสปอนเซอร์ในตัวของบาสเกตบอลลีกอาชีพในไทยแล้วก็เริ่มทำการสปอนเซอร์ตัวของนักบาสเกตบอล ด้วยเหมือนกันรวมถึงนักเทนนิสซึ่งณตอนนี้เนี่ยเราก็รวบรวมแล้วก็คอลเลกชันเทนนิสก็น่าจะออกมาเร็วๆนี้ซึ่งก็จะถูกกระจายออกไปเพราะว่าในความต้องการของเราหรือ ตัวสิ่งที่เรามุ่งมั่นเนี่ยคือเราต้องการยกระดับอุตสาหกรรมกีฬาทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคงจะไม่ใช่เฉพาะฟุตบอลแต่ฟุตบอลก็สำคัญเพราะว่าเป็นกีฬาที่เป็นกลุ่มใหญ่ของประเทศนอกเหนือจากนั้นยังมีวิ่งบาสเกตบอลวอลเลย์บอลโยคะยิมฟิตเนสต่างๆหรือว่ากีฬาประเภทแร็กเก็ตต่างๆที่ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เราจะออกคอลเลกชันเรื่อยๆเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของคุณลูกค้าทำยังไงให้นักกีฬากลุ่มเหล่านั้นได้ใช้สินค้าของเราในราคาที่มันน่ารักและมีคุณภาพสูงเท่ากับแบรนด์ต่างประเทศหรืออาจจะดีกว่า เพราะฉะนั้นอันนี้คือพันธกิจของเราในการที่จะ มุ่งเน้นว่าเฮ้ยเราจะ support หรือยกระดับวงการกีฬาไทยครับ คือก็ต้องบอกว่าณตอนนี้เราก็ยังไปไม่ถึงระดับโลกแต่ในระดับชาติเองเราก็ กระจายไปเรื่อยๆธุรกิจหลักของเรานะตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับก็มีอยู่ที่สเปนแล้วก็มีสิงคโปร์มีบางประเทศอย่างในกรณีของญี่ปุ่นเนี่ยนะตอนนี้เรามีทีม amateur ที่เราทำการสนับสนุนเป็น 10-20 ทีมที่อยู่ในลีกต่างๆโตเกียวดิวิชั่นนั้นคานากาวะดิวิชั่นนี้เรามีทีม มัธยมของประเทศเขาที่เราสนับสนุนอยู่ก็เยอะหลายทีมบางทีมเนี่ยเป็นถึงระดับ top ของประเทศ1ใน 10 ของประเทศมี ซึ่งส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งจากการทำงานหนักของทีมที่เขาก็พยายามที่จะขยายขอบเขตของแบรนด์ออกไปสู่อนาคตมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งอันนี้คือที่พูดถึงในญี่ปุ่นในสเปนเราก็มีทีมที่เราสนับสนุนอยู่อาจจะเป็นลักษณะของ National League อาจจะไม่ได้อยู่ในลีกที่มันสูงมากแต่ว่า ก็เป็นทีมที่มีอนาคตมากๆมีกองหลังบางคนของทีมนั้นที่อยู่ในดิวิชั่นที่อาจจะล่างหน่อยในลีกสเปนแต่มาที่ประเทศไทยก็เป็นกองหลังตัวจริงตัวหลักของทีมที่อาจจะดีที่สุดในประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราไปอันนี้คือสิ่งที่เราขยายไปอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการเผยแพร่ว่าจริงๆแล้วเฮ้ยเมืองไทยของเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่ดีนะเมืองไทยของเราก็ มีดีไซน์ที่ดีมีสินค้าที่ดีที่สามารถที่จะตอบสนองต่อทุกๆการเคลื่อนไหวของนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นในไทยเองในเอเชียหรือในยุโรปก็ตาม ยังมีอีกหลายประเทศที่เราอยู่ในช่วงกำลังพูดคุยแล้วก็คาดหวังว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะไปอยู่ในช็อปในประเทศนั้นๆผลิตภัณฑ์ของเราจะมีเด็กๆในยุโรปสวมใส่ในเอเชียที่เป็นประเทศ top ชั้นนำสวมใส่แล้วก็พึงพอใจในสิ่งที่ทีมเราแล้วก็พวกเราทำครับ เราก็อยากให้ทุกคนนะครับหากมีเวลาว่างนะครับเราอยู่เมืองทองนะครับแวะมาผ่านๆแถวนี้ลองมาดูช็อปเราลองมาดูสินค้าเราสินค้าที่ถูกพัฒนาโดยคนไทยสินค้าที่ถูกออกแบบโดยคนไทยผมเองและทีมทุกคนทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างสินค้าที่ดีที่สุด ให้กับคนไทยให้ ต่างชาติได้เห็นนะครับให้นักกีฬาต่างๆได้ใช้งานด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดการเคลื่อนไหวที่ดีที่สุดสำหรับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนมาดูกันว่าจริงๆเบื้องหลังการทำงานหนักเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นสินค้าที่เราก็คิดว่าดีแล้วมันก็จะดีขึ้นอีกในอนาคตเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนมาครับ